ราคาว่านมหา้สน่ห์วันนี้นะคะ มาดูกันเนาะเพราะว่าหลายๆคนถามครูมา เรื่องของราคาว่านมหา้สน่ห์นะคะสวัสดีค่ะทุกๆท่านนะคะ วันนี้ เรามาดูเรื่อง ว่านตัวนี้นะคะก็จะเป็นว่านในทางเสน่ห์เมตตามหานิยมนะคะผู้ที่ค้าขายนะคะผู้ที่ค้าขายหรือผู้ที่ต้องการ เรื่องของเสน่ห์เมตตานะคะตัวนี้เป็น1นะคะ1ใน10ติดอันดับว่านเสน่ห์นะคะก็คือ ว่านมหา้สน่ห์นี่แหละหน้าตาเขาเป็นแบบนี้นะคะบาง ชื่อก็จะเรียกดอกทองเขมรนะคะ มีชื่อเรียกดอกทองเขมรดอกทองปลาจีนดินสอฤาษีตัวเมียนะคะและก็ว่านมหา้สน่ห์ดอกทองว่านดอกทองนะคะก็จะคือตัวนี้แหละนะคะก็ฤทธิ์แรงทางด้านเสริมเสน่ห์นะคะวันนี้ มาดูในเรื่องของท่าน ทักมาหาครูเยอะมากๆนะคะเรื่องของราคาว่านตัวนี้แล้วก็ต้องการนะคะมีความต้องการซึ่ง วันนี้ มีอยู่ประมาณ10กระถางนะคะในวันนี้มีอยู่10กระถางเพราะว่าครูจะต้องเอาไปลง ที่ในสวนเพื่อที่จะเก็บดอกด้วยนะคะเก็บดอกไปแช่ในน้ำมันจันทร์เนาะสำหรับวันนี้ผู้ที่ต้องการนะคะไซส์นี้ ก็ ราคารวมส่งเลยนะคะโดยปกติ ครูจะขายอยู่ต้นละ59บาทนะคะ3ต้นก็120นะคะแต่กระถางแบบนี้ไซส์นี้นะคะแน่นๆแบบนี้ วันนี้ก็จะให้อยู่ที่ราคา เมื่อวานนะคะก็อยู่ที่270บาทพร้อมส่งแต่วันนี้นะคะก็มันเหลืออยู่10กระถางถ้าใครจะรับก็รับในไลฟ์นี้เลยนะคะก็ใต้คอมเมนต์ของครูนะคะ250บาทพร้อมส่งนะคะวันนี้เป็นฟอร์มนี้เลยนะคะเดี๋ยวครูให้ดูใกล้ๆมีอยู่ประมาณ10กระถางนะคะก็เป็นฟอร์มนี้ฟอร์มแน่นๆเลยนะคะ เดี๋ยวครูให้ดูใกล้ๆเลยนะคะเพราะว่าตัวนี้ดอกเขาจะออกที่โคน เดี๋ยวครูจะกลับหน้ากล้องให้ดูนะคะ ดอกก็จะออกที่โคนแบบนี้นะคะดอกเขาจะออกที่ ตรงโคนนะคะโคนต้นแบบนี้นะคะ นี่คือลักษณะดอกของเขา ดอกจะออกที่โคนต้น เราจะใช้ดอกนะคะเราใช้ดอกใช้ประโยชน์ในการที่จะไปแช่ในน้ำมันนะคะในน้ำมันว่านนั่นแหละก็เป็น น้ำมัน ดอกว่านนะคะ ตัวนี้ก็จะมี ฤทธิคุณทางด้านเสริมเสน่ห์เมตตานะคะ วันนี้ก็มาบอกเล่า 90 กันเนาะสำหรับผู้ที่ต้องการว่านชนิดนี้นะคะ ก็คือว่านมหา้สน่ห์นะคะแบบนี้ราคารวมส่งไซส์นี้ฟอร์มนี้อยู่ที่ 250 บาท ในวันนี้ใครต้องการก็ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ก็ ในไลฟ์นี้นะคะ ก็เฉพาะในไลฟ์นี้มีอยู่ประมาณ 10 กระถางก็หมดรุ่นนี้แล้วก็ต้องรออีกนะคะ เพราะว่ามันแตกไม่ทันนะคะ ครูจะต้องใช้ดอกของว่านด้วยนะคะซึ่งฤทธิคุณเขาไม่ต้องห่วงเลย ตัวนี้ตั้งตรงไหนนะคะ ก็จะดึงดูด ผู้คน ดึงดูดนะคะ ให้มาอุดหนุนสินค้านะคะ ถ้าเราจะตั้งที่หน้าร้านค้านะคะ ก็จะเรียกลูกค้า โชคลาภลูกค้า ซึ่งก็จะมีคาถาให้นะคะ เวลาที่ได้รับว่านไปแล้วสำหรับท่านที่รับไปแล้วนะคะ อันนั้นมันก็จะเป็นต้นเดี่ยวๆนะคะ ก็มีประมาณ 3 ต้นพร้อมกับน้ำมันว่านตัวนี้เนาะเป็นน้ำมัน ว่าน อันนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็น น้ำมันว่านเสน่ห์นะคะ ก็คือดอกของว่านมหาเสน่ห์เสน่หาแล้วก็สาวหลงนะคะ ก็จะเป็น น้ำมันว่านที่จะใช้ แต้มแตะที่หน้าผากพร้อมด้วยคาถานะคะ คาถาที่ครูให้ไปนะคะ เราก็จะใช้ประโยชน์เวลาที่เราจะออกไปค้าไปขายนะคะ มีลูกค้าเมตตาเอ็นดูเรา เพราะว่าด้วยฤทธิคุณของว่านมันมีอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะ ดอกของว่านในนี้นะคะ ผู้ที่รับไปแล้วนะคะ ก็ใช้ตามที่ครูบอกนะคะ ก็จะมีคาถาเมตตาเสร็จแล้วก็แต้มแตะด้วยตัวนี้นะคะ ด้วยน้ำมันว่านอันนี้แหละนะคะ ก็จะเป็นดอกของว่านมหา้สน่ห์เสน่หาและสาวหลงนะคะ ก็เป็นสามเสน่ห์เนาะเป็นน้ำมันตัวนี้นะคะ น้ำมันอันนี้ก็อยู่ที่ราคา 129 บาท เป็นขวดเล็กจากรุ่นที่แล้วหมดไปนะคะ รุ่น299 อันนั้นจะเป็นขวดใหญ่นะคะรุ่นนั้นหมดไปแล้ว เหลือตัวนี้จะเป็นรุ่นเล็กนะคะ ก็ขวดเล็กตัวนี้อยู่ที่ 129 บาทนะคะก็สนใจก็ทักมานะคะ ในเรื่องของ น้ำมันว่านนะคะ น้ำมันว่านเสน่ห์นะคะ ก็จะ ประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นน้ำมัน นะคะ เสริมเสน่ห์เมตตาออกไปค้าไปขายนะคะ จะออกไปติดต่อธุระเจรจาการงานต่างๆนะคะ ฤทธิ์แรงทางด้านเสน่ห์มีฤทธิคุณในตัวเองอยู่แล้วนะคะแล้วก็จะเป็นว่านเสน่ห์ตัวนี้นะคะ เสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมใครต้องการก็ทักมาแล้วกันนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ว่านตัวนี้นะคะ ก็มาสรุปให้อีกครั้งหนึ่งว่าราคาว่าน เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าหลายๆท่านถามครูมานะคะ ก็ ตัวนี้วันนี้รวมส่งก็อยู่ที่ 150 บาทนะคะนี่คือว่านมหา้สน่ห์เอาละค่ะสำหรับไลฟ์นี้ผู้ที่มาชมย้อนหลังหากต้องการก็ใต้คอมเมนต์นะคะวันนี้ครูไปก่อนแล้วค่ะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ